เธอรู้หรือว่าไม่รู้ เมื่อเธอเข้ามาใกล้กัน รู้ไหมว่าในใจฉัน รู้สึกห่างกันมันแสนไกล ฉันคิดว่าเธอก็รู้ แต่ทำเป็นไม่สนใจ มันคงไม่เกิดอะไร ถ้าหากว่าเธอไม่พูดมา ยินดีช่วยเธอเสมอ ถ้าเธอต้องการคนปรึกษา แต่ที่เธอบอกมา หมดปัญญาช่วยแก้ไข เธอว่าเขาไม่เคยห่วงเธอ ไม่เหมือนที่ฉันห่วงใย ไม่รู้จะพูดทำไม ให้คนฟังหัวใจสั่น คนอย่างฉันให้ดีเท่าไร ก็เป็นแค่คนไม่สำคัญ ไม่รักก็อย่าบอกฉัน ไม่ขอเป็นคนดีที่ปวดใจ ไม่รักอย่าให้ความหวัง ไม่อยากฟังคำนั้นเลย ไม่รักก็แค่เฉยๆ อย่าพูดอีกเลยช่วยเห็นใจ ได้รู้ว่าดีกว่าเขา แต่เธอไม่เคยสนใจ รู้ไหมมันเจ็บเพียงใด คนดีที่เธอไม่รักเลย ยินดีช่วยเธอเสมอ ถ้าเธอต้องการคนปรึกษา แต่ที่เธอบอกมา หมดปัญญาช่วยแก้ไข เธอว่าเขาไม่เคยห่วงเธอ ไม่เหมือนที่ฉันห่วงใย ไม่รู้จะพูดทำไม ให้คนฟังหัวใจสั่น คนอย่างฉันให้ดีเท่าไร ก็เป็นแค่คนไม่สำคัญ ไม่รักก็อย่าบอกฉัน ไม่ขอเป็นคนดีที่ปวดใจ เธอว่าเขาไม่เคยห่วงเธอ ไม่เหมือนที่ฉันห่วงใย ไม่รู้จะพูดทำไม ให้คนฟังหัวใจสั่น คนอย่างฉันให้ดีเท่าไร ก็เป็นแค่คนไม่สำคัญ ไม่รักก็อย่าบอกฉัน ไม่ขอเป็นคนดีที่ปวดใจ